มาชมบรรยากาศบนเขานะคะ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาหาเห็ดแต่ไม่เจอเห็ดค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ทำคลิปไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรอยตัดเพื่อที่จะไม่ให้เขาไปโดนสายไฟหรือเปล่าเราไม่แน่ใจค่ะ บนนี้ก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะ บนนี้สวยงามนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสายไฟเสาไฟค่ะ เขาก็เลยต้องทำให้มันเตียนเนาะ เตียนอย่างที่เห็นนี่นะคะ ตรงนี้ก็วันนี้อากาศก็อย่างที่เห็นเนาะ หนาวเย็นแล้วก็มืดครึ้ม เราก็เดินหาเห็ดมันไม่มีนะคะ เห็ดเฮิร์ตแคนเตอเรนอะไรก็ไม่มีนะคะ หรือเราไม่ได้หาจริงจัง ถ้าเรามาเราก็ถ่ายคลิปเนาะ ทำคลิปทำอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราไปทำงานวันนี้หยุดอยู่บ้านก็เลยพาเข้ามาเดินสูดชมบรรยากาศธรรมชาติ ก็ถ้าเจอเห็ดเราก็เก็บ ถ้าไม่เจอเราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ นี่ค่ะคือธรรมชาติตรงนี้นะคะ บนเขาตรงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ถามว่าหนาวไหมหนาวค่ะ นี่ค่ะข้างล่างก็ไม่ล่างมากเนาะ ก็ให้ชมตรงนี้ สวยๆงามๆ แล้วก็นู่นที่เห็นไกลๆก็นู่นก็เป็นโบสถ์นะคะ ตรงนั้นเป็นป่าช้าเป็นโบสถ์ป่า แล้วก็สวนอะไรต่างๆที่เขาจัดเอาไว้เนาะ จัดเอาไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางซ้ายนี้นะคะ ก็กล้องอาจจะแกว่งนิดนึงนะคะ ด้วยการที่เราเดินเนาะ ถือไม้เดินก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะพากมันก็เสียงอาจจะไม่ค่อยสะดวกเพราะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นการเดินเนาะ เดินไปสายตาก็มองหาเห็ดเนาะ แต่ว่ามันไม่มีหรอก แต่เราก็ต้องมองอ่ะเผื่อเจอ เพราะว่าใบไม้มันก็เหลืองหมดนะคะ ใบไม้มันก็เหลืองหมดเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้เขาก็เหลือง ต้นสนก็จะไม่เหลืองนะคะ ต้นสนนี่ใบไม้เขาจะเขียวตลอดทั้งปีค่ะ โชคดีค่ะ เรามาเจอเห็ดหูหนูนะคะ นี่ค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ ก็กำลังจะแก่เนาะ กำลังจะแก่ใหญ่มากนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ป๊าด ใหญ่โตมโหฬารมากแล้วนี่ นี่เขาก็แก่แล้วเนาะ เห็นไหม แก่เฒ่าแล้วนะคะ สองอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาแก่เฒ่าเราก็ได้ดอกเดียวเนาะ เห็ดหูหนูไปยำค่ะพี่น้อง ป๊าด สวยงามมาก สวยงามมากนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ได้อีกดอกค่ะ ได้อีกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้อีกดอกแล้วนะคะ เราก็ไม่เอารากไปเนาะ นี่ค่ะ เริ่มจะแก่แล้วค่ะ โอ้ย โชคดีค่ะ โชคดี โชคดีนะคะ เขาก็ขึ้นอยู่แถวนี้นะคะพี่น้อง ได้นิดได้หน่อยก็ช่างเหอะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆเนาะโอ้เจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ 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 นี่ค่ะอุ้ยเสียดายเนาะ เกือบแก่ไปแล้วเนาะนี่ เกือบแก่แล้ว ขึ้นกับขอนสนเนี่ยพี่น้องเนี่ย สุดยอดค่ะ แล้วเราก็เจอนี่อยู่ใต้นี้ค่ะ แต่เราไม่กล้าเก็บเห็ดพวกนี้นะ เราไม่เคยเก็บนะคะ เห็ดพวกนี้ นี่ค่ะ เราไม่กล้าเก็บ โอ้ย เห็ดหูหนูนี่ค่ะพี่น้อง เยอะมากนี่ค่ะ โดนฝนนะ นี่ นี่ เยอะมาก เดี๋ยวนะคะ ขอตัวไป เห็นไหมเอ่ยอุ้ย เห็ดอะไรเนาะเยอะไปหมดเลยค่ะนี่ป๊าด กินได้ไหมเนาะเราไม่กล้าเก็บค่ะ เราจะไม่เก็บนะคะ นี่ค่ะเขาขึ้นอย่างนี้แล้วก็นี่ ขึ้นที่ขอนไม้ อันนี้เราก็ไม่เคยเก็บนะคะพี่น้อง แต่เห็นเขาเก็บกันเนาะ เราก็ไม่เก็บค่ะ เพราะว่ามันแก่แล้วเนาะป๊าดเรารู้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเราจะมาเก็บนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะป๊าดเก็บไม่ได้แล้วนะคะ แต่เราจำที่เอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ดูอันนี้ เห็ดไข่เห็ดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะป๊าดติโตโตโตเยอะมากค่ะพี่น้องป๊าดเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาเก็บนะคะป๊าดดอกใหญ่มากพี่น้องเอ้ย เกือบแก่แล้วเนี่ย เหลืออีกนิดเดียวก็แก่แล้วแต่พรุ่งนี้แก่เก็บไม่ได้แล้วนะคะ นี่ยังเก็บได้อยู่เนาะโอ้เสียดายมากเลย แต่ก็เก็บค่ะ พอยังเก็บได้อยู่ป๊าดโอ้ยเห็นเขาเก็บกันเนาะ เราก็เพิ่งได้เก็บเป็นครั้งแรกในชีวิตที่นี่เนาะ คงจะอร่อยมากนะ แล้วเราเห็นอีกมีหลายดอกนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เจออีกแล้วมาแอบอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งดอกนะคะ นี่ อันนี้ยังไม่แก่เนาะ แล้วก็นี่ อีกดอกหนึ่งตรงนี้ค่ะ พี่น้อง อุ้ย ขอบคุณมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อาจจะแก่นิดๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม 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 นี่อีกดอกหนึ่ง เราไม่เอารากนะคะ นี่ได้สามดอก ตรงนี้ได้สามดอกค่ะ ได้สามดอก สวยงามมาก สุดยอด เห็ดหูหนูค่ะพี่น้อง เห็ดหูหนูนะคะ เดี๋ยวเราจะหาไปเรื่อยๆนะคะ นี่ได้หลายดอกแล้ว ในนี้ได้หลายดอกแล้วค่ะ เห็นไหม ในถุงนี่หลายดอกแล้ว เดี๋ยวเราหาต่อเนาะป๊าดนี่ อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่อีกสองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง เป็นสาม เป็นสี่ดอก เป็นห้าดอก หกเจ็ดดอกพี่น้องป๊าด อุ้ยยุยยุยยุยดีใจจังเลย ได้เยอะเลยวันนี้ นี่ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อุ้ยดีใจดีใจวันนี้ได้เห็ดเยอะ เราก็เดินออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็ดไม่มีแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เราได้แต่ตรงนั้นเนาะค่ะ ตรงนี้ก็มาดูการตัดไม้แล้วเขาก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้โดยธรรมชาตินะคะ ก็จะมีการขนย้ายนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ แค่นี้นะคะ